สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ วันนี้อันนำรถ ecocar มาให้ดูอีกหนึ่งคันนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ปีใหม่ไมล์น้อยมากๆนะคะ กับ Mitsubishi Mirage เครื่อง 1.2 นะคะ Limited Edition นะคะพี่ๆโฉมหน้าโฉมตานะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 319,000 บาท ไมล์การใช้งานวิ่งไปที่ 26,000 โลเท่านั้นนะคะ กับรถปี 18 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,500 บาทนะคะ คันนี้สภาพสวยๆ แจ่มๆ เลย ให้ดูนะคะโฉมหน้านะคะ พี่ๆขาบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอน พี่ๆดูนะคะ โคมไฟด้านหน้านะคะ เป็นหลอดโปรเจคเตอร์มามีไฟเลี้ยวแยกมาในตัวเรียบร้อยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าด้านล่างนะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light มาให้แล้วนะคะ กระจังหน้าสีโครเมียมนะคะ แล้วก็เป็น สีดำด้านนะคะ เป็นรังผึ้งแบบนี้นะคะ ช่องระบายอากาศช่องระบายลมเนาะ ตัว ฝากระโปรงนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะพี่ขาสันคมตัวรถนะ ไม่มีรอยลักยิ้มแต่อย่างใดนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจบในคันเดียวนะคะสำหรับรถนะคะ ecocar รถเล็กแนวผ่อนเบาๆที่ 5,000 บาท เริ่มต้นผ่อนที่ 5,500 นะคะ ได้ออปชั่นตัว limited ไปเต็มๆแบบนี้เลยนะ พี่ๆดูในแม็กนะคะแม็กเขาเป็นอัลลอยสีดำนะคะ สีดำเงานะคะ พี่ๆขาคันนี้นะ ยางปีใหม่ๆนะคะแม็กขอบ 15 นะคะ เดี๋ยวดูปียางให้นะคะพี่ๆ คันนี้นะคะได้ยางปีอะไรเอ่ยนะคะ คันนี้ได้ยางปี 19 นะคะ ถ้ายางปี 19 นะดอกยางมันอาจจะเหลือเยอะ แต่ถ้ายางเก่าเสื่อมสภาพปี 19 นะคะ เราเปลี่ยนให้เป็นยางใหม่ไปเลยนะ คันนี้เปลี่ยนยางใหม่ให้นะคะพี่ๆ ดูนะคะในส่วนของกระจกนะคะ กระจกเป็นปรับพับไฟฟ้านะคะ คันนี้นะ มีไฟเลี้ยวมาในตัวนะคะ กระจกนะคะเป็นสีดำคนละสีกับตัวรถเนาะ กระจกเดิมแท้นะคะพี่ๆขารอบข้างนะ ติดไล่ฝ้าไล่หมอกมาทางด้านหลังเรียบร้อยนะคะ คันนี้มีคิ้วกันสาดมาให้แล้วนะคะ ทั้ง 4 บานเลยนะคะ เป็นตัว limited นะคะ เดี๋ยวให้พี่ดูข้างหลังบ้างนะคะ ชุดไฟท้ายนะคะพี่ๆขาเป็นชุดไฟท้าย LED มาเลนฮาโลเจนนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ไฟเบรกทับทิมนะ ใช้งานได้ปกติเลย แบตโลโก้ทุกอย่างติดอยู่ที่เดิมๆนะคะ ตรงนี้มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะ พี่ๆนะคะ กระจกแท้เดิมนะคะของ Mirage เลยนะคะ พี่ๆขากระจกติดไล่ฝ้าไล่หมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างในกันบ้างนะ ช่องเก็บสัมภาระนะคะ เบาะสามารถพับปรับไปตรงนู้นได้นะคะ ช่องเก็บสัมภาระก็กว้างขวางนะคะ เดิมๆเลยนะ ในส่วนของผ้ายางด้านล่างนะคะ เราจะมี ในส่วนของยางบล็อกรองไว้ให้นะคะพี่ๆยางอะไหล่นะคะ ชุดแม่แรงก็ครบๆแบบนี้เลยนะคะซีล่าทางยางมะพร้าวนะคะ อยู่ที่ตำแหน่งเดิมๆแบบนี้นะคะ รับประกันให้เลยว่ารถเกรด A นะคะพี่ๆขา คันนี้นะถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างของอันได้เลยนะ 0918820616 หรือว่าจะเป็น ไลน์ aun19z นะคะ ตัว limited ตัวนี้มีแค่ตัวเดียวนะคะ พี่ๆขาผ่อนเริ่มต้นที่ 5,500 บาทนะ มาดูภายในกันบ้างนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดู นี่ปุ่ม push start นะคะพี่ๆ คันนี้นะคะปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ พี่ๆด้านผู้ขับนะ พี่ๆดูนะคะ ปรับพับไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะคะ กระจกนะ ด้านผู้ขับนะคะ กระจกมองข้างนะคะพี่ๆขาปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะ ตรงนี้มีล็อกล้อกันล้อสะบัดให้นะคะ ออปชั่นครบๆเลย หน้าจอเรือนไมล์นะคะ ไมล์อยู่ที่ 26,960 กิโลไมล์แท้แน่นอนนะคะพี่ๆไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะ คันนี้ประวัติศูนย์เช็คได้เลยนะคะ พวงมาลัยนะคะแบบ 3 ก้านนะคะ พวงมาลัยหนังแท้ของมิตซูเลยนะคะพี่ๆพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะ สามารถ set control ได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนโหมดรับโทรได้วางสายได้ในตัวนี้เลยนะ ในสองหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอแบบ touch screen มาบลูทูธได้นะคะ วิทยุได้เหมือนกันนะคะ USB เสียบได้นะคะ CD เล่นได้นะคะพี่ขาคันนี้นะ ออปชั่นครบๆนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะแอร์เป็นแอร์แบบอนาล็อกแบบปรับสีระดับนะคะพี่ๆความเย็นแอร์นะคะ เย็นมากนะคะ อันนั่งอยู่ในนี้ก็รู้สึกว่าเย็นเลยทีเดียวนะ เกียร์อัตโนมัตินะคะ มีช่องวางแก้วน้ำและช่องเก็บสัมภาระไว้ให้ตรงนี้นะคะ เบรกมือนะคะตำแหน่งเดิมๆสามารถวางแก้วน้ำได้อีกหนึ่งตำแหน่งในตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนของแก๊สส่วนกลางนะคะ จะให้เป็นคู่มือการใช้งานเนาะพี่ๆคู่มือการใช้งานทุกอย่างเลยนะคะ ภาษีพรบพร้อมออกไปพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ คันนี้ก็ออปชั่นครบๆสวยๆเลยนะ ตัวเบาะนะคะ เบาะหนังนะเบาะผ้านะคะ ขออภัยนะคะพี่เบาะผ้าสีดำตัดกับสีแดงนะคะ เดินด้วยได้ stitching ได้แบบสีแดงนะคะพี่ๆดูดูสปอร์ตนะคะขึ้นมานะ กระจกนะคะ มีกระจกให้นะที่บังแดดนะคะ มีกระจกให้ทั้งสองบานเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ ห้องโดยสารนะคะ ไฟในห้องโดยสารเนาะอะถ้าไฟไม่ติดนะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวเราดูแลให้ใหม่นะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวดูแลให้เนาะเปลี่ยนให้นะคะ ออกไปต้องพร้อมใช้งานนะคะ พี่ๆตัวเบาะด้านหลังนะคะอันพับเก็บไปนะพี่ๆเมื่อกี้ก็เห็นเนาะมันอาจจะนั่งได้ประมาณ3คนนะคะพี่ๆขาแบบไม่แออัดนะพับเก็บได้นะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้ให้เป็นที่นอนของลูกได้นะคะพี่ๆค่ะเวลาเราเดินทางไกลๆเนาะใครที่สนใจนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับ Mirage คันนี้เนาะ ราคา 319,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆผ่อนเริ่มต้นที่ 5,500 นะคะ มาอยู่ที่ 26,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องยนต์กันค่ะ อยู่กันที่ห้องเครื่องยนต์แล้วค่ะพี่ๆมาดูเลยนะคะ ไล่ดูหัวน็อตแต่ละจุดเลย หัวน็อตนะคะ จุดสำคัญสำคัญนะคะพี่ๆคานเดิมคานแท้นะคะ นี่หัวน็อตข้างในนะคะสำคัญสำคัญแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยงัดแงะแต่อย่างใดนะคะ ตัวล็อกนะคะ ฝากระโปรงนะคะ นี่นะคะ ดีดกลับแบบง่ายๆนะคะ ไม่มีสึกหรอนะคะพี่ๆค่ะ หัวน็อตเดิมแท้นะคะ จากโรงงานแน่นอนนะคะพี่ๆค่ะไม่มีรอยงัดแงะรอยแกะไขนะคะ ให้ดูตรงฝากระโปรงขึ้นไปเลย วารันตีให้เลยนะคะ ซีลเดิมซีลแท้ต้องจิกเข้าแบบนี้เลยนะฉนวนกันความร้อนนะคะ ใช้งานได้ปกติ 100%นะมอกนะคะตำแหน่งเดิมๆแบบนี้นะคะ วารันตีให้เลยว่ารถเกรดเอแน่นอนนะคะพี่ๆค่ะห้องเครื่องโดยรวมนะคะแห้งสนิทนะคะ ไม่มีคราบรั่วซึมของของเหลวนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง3สูบนะพี่ๆแบตเตอรี่ทุกอย่างนะคะ ถ้าเสื่อมสภาพนะเราดูแลให้นะคะพี่ๆก่อนออกรถกับเราไปนะคะ ต้องพร้อมใช้งานเนาะ ห้องเครื่องนะคะ น้ำมันของเหลวทุกอย่างแบตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เราดูแลให้เนาะก่อนปล่อยรถออกจากเต็นท์เราไปออกจากบริษัทเราไปนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ เป็นคันนี้อยากผ่อนคันนี้เนาะหรือว่าพี่ๆผู้หญิงนะคะ ตัวเล็กๆ อยากขับสบายๆนะคะ แนะนำให้เป็นคันนี้เลย ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,500 บาทนะคะ 319,000 บาท ไมล์แค่ 26,000 เท่านั้นนะคะพี่ๆใครสนใจนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะ อันฝากไว้ด้วยนะคะกับ Mitsubishi Mirage นะคะคันนี้สำหรับวันนี้นะคะ อันขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าพี่ๆสวัสดีค่ะ